ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ เอ่อสำหรับคราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่เพื่อนๆหลายคนขอมานานมากๆแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Jack the Ripper นั่นเองนะครับ เอ่อผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเดาได้นะครับว่าผมต้องสนใจเรื่องแนวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ผมกลับไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดถึงสักที เหตุผลที่ผมรออยู่นานกว่าจะทำคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ชอบเรื่องนี้นะครับ แต่ว่า คดีของ Jack the Ripper เนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหลายคนนะครับ ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงนะครับ แล้วก็ มันไม่ใช่คดีฆาตกรรมทั่วไปนะมันเป็นฆาตกรรมที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ แล้วก็ออกแนวแบบสยดสยองผมเลย ไม่ค่อยสบายใจนักที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ายังไงซะเมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะครับ สักวันหนึ่งผมก็ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดถึงอยู่ดี โอเค แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Jack the Ripper มาก่อน นอกจากว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิต หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องนะครับ เอ่อ เหตุการณ์ของ Jack the Ripper เนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ซึ่งนั่นก็นานมากแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ สถานที่เกิดเหตุเนี่ยจะเป็นบริเวณไวท์แชปเปิลนะครับ ซึ่งเป็นย่านของคนจนนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นสลัมเลยนั่นแหละ แล้วก็ ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโสเภณีนะครับ แล้วก็ ตัว Jack the Ripper เองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะพูดถึงข้อมูลของผู้เสียชีวิตหลังจากตรงนี้ไปนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับเหมือนเดิมคืออยากให้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ แล้วก็ เอ่อพวกเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่เคยมีชีวิตอยู่จริงนะครับ แต่ว่าถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายนะครับ ก็คอมเมนต์อย่างสุภาพก็แล้วกัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยก็เกิดฆาตกรรมครั้งแรกนะครับ เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่า แมรี่แอน นิโคล โดยศพของเธอครับถูกปาดคอนะครับ เข้ามาลึกจนศีรษะเกือบจะหลุดเลยนะครับ ส่วนช่วงท้องเนี่ยถูก กรีดนะครับ คือถูกชำแหละด้วยมีดนะครับ ในสถานที่ตายเนี่ยเป็นตรอกที่ค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็มืดนะครับ ในช่วงเวลาเช้ามืด คนจะไม่ค่อยเข้าออกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงนั้นถือว่าเป็นจุดที่เหมาะมากสำหรับพวกที่ ประสงค์ร้ายนะ โดยศพแรกเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าดูจากสภาพของศพแล้วนะ ก็คาดเดากันนะครับ ว่าฆาตกรเนี่ยน่าจะต้องมีความไม่ชอบคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือผู้หญิงที่เป็นโสเภณี และที่น่ากลัวมากๆครับก็คือในวันที่ แปด กันยายนนะครับ ห่างกันไม่ไม่ได้นานมากเลยนะครับ ก็มีเหยื่อของการฆาตกรรมเนี่ยรายที่สองนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าแอนนี่แชปแมนนะครับ เธอเนี่ยถูกหั่นค่อนข้างที่จะน่ากลัวกว่าศพแรกมาก คือถูกหั่นแบบเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ส่วนคอเนี่ยยังคงถูกบาดนะครับ เข้ามาจนถึงกระดูกด้านหลังเหมือนเดิม ก็คือศีรษะเกือบจะหลุดนะครับ ในส่วนของช่วงท้องเนี่ยถูกคว้านเอาไส้ออกมานะครับ ออกมากองไว้ข้างนอกนะ แล้วก็สิ่งที่หายไปครับจากศพนี้เนี่ยก็คือมดลูกนะครับ ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องใช้เวลามากนะครับ แล้วก็นอกจากเวลาแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ยังจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีความคมมากนะครับ แล้วก็ต้องถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เช่นอาจจะเป็นเครื่องมือผ่าตัดของแพทย์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังจะต้องใช้ความรู้ในทางด้านการแพทย์นะครับ เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เนี่ยมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นครับในเดือนเดียวกันเลยนะครับ ในวันที่ สามสิบ กันยายน ก็มีการพบศพของผู้หญิงที่มีชื่อว่าอลิซาเบธ สไตน์นะครับ เอ่อ ข้อของเธอถูกปาดนะครับ แล้วก็มีรอยฟกช้ำนะครับบริเวณหัวไหล่ แต่ว่าดูเหมือนว่าเหยื่อรายนี้เนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตได้ไม่ได้นานมากนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ถูกชำแหละเหมือนกับรายที่มันผ่านมา ซึ่งคาดว่าอาจจะมีใครผ่านมาทางนั้นพอดีนะครับ ทำให้เอ่อการฆาตกรรมเนี่ยต้องถูกหยุดไป แต่ว่าผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็มีการพบอีกหนึ่งศพครับ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าแคทเธอรีน เอ็ดโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหยื่อรายที่สี่ของ Jack the Ripper แต่ว่าเธอถูกหั่นแบบหนักมากนะครับ โดนควักลูกตาเฉือนจมูกนะครับ ลำคอก็ถูกเชือดนะครับ และในบริเวณเดียวกันกับที่พบศพนะครับ บนกำแพงเนี่ยได้มีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับว่า เอ่อ ผมไม่สามารถแปลตรงๆตามประโยคของมันได้นะครับ แต่ว่าโดยความหมายแล้วเนี่ยแปลว่าคนยิวเนี่ยจะต้องไม่ถูกตำหนิโดยเสียเปล่านะก็คือชาวยิวจะเขาพูดประมาณแบบว่าชาวยิวไม่ได้ผิดแต่ว่าถูกว่านะครับ ซึ่งจะไม่ยอมเรื่องนั้นอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับ เอ่อ คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อรายที่ห้า แล้วก็รายสุดท้ายด้วยนะครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าแมรี่เจน เคลลี่นะครับ แต่ว่าผมขอไม่เอาภาพของเธอมาลงนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าสภาพศพน่ากลัวเกินไปนะครับ เอาเป็นคำพูดผมแทนก็แล้วกันเนาะ ศพของเธอเนี่ย เอ่อ อยู่ที่ห้องพักของเธอเองนะ สภาพศพของเธอเนี่ยถือว่าเละมากนะครับ เอ่อ อยู่ในสภาพนอนกลางขาอยู่บนเตียงครับ ผิวหนังถูกถลกนะครับ มดลูกเนี่ยถูกผ่าออกมาแล้วกองอยู่ที่ปลายเท้าของศพนะครับ มือข้างหนึ่งเนี่ยถูกล้วงเข้าไปในท้อง ซึ่งในท้องเนี่ยโดนเอาตับไตไส้พุงออกมาหมดแล้วนะครับ หัวใจถูกตัดออกครับ แล้วก็มีเลือด กระจายกระเซ็นอยู่ทั่วห้อง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเหยื่อรายนี้ก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ไม่สามารถ จับใครได้นะครับ มีคนที่คิดว่าน่าจะเป็น Jack the Ripper หลายคน แต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานมากพอนะ เพราะว่า เอ่อเขาสามารถในการ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่านิติเวชหรือเปล่านะครับ ที่จะใช้เรื่องของการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อะไรอย่างนี้นะครับ ในสมัยนั้นมันยังไม่มีนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากมากนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึง รายชื่อของคนที่ถูกสงสัยว่าเป็น Jack the Ripper ก็แล้วกัน แต่ว่าเมื่อประมาณปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับ ได้มีการนำผ้าคลุมไหล่ของเหยื่อรายหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือแคทเธอรีนเอ็ดโดนะครับ มาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็พบว่า ดี เอ็น เอ ที่ติดอยู่บนผ้าคลุมไหล่นั้นเนี่ยตรงกับ เอ่อ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายหนึ่งในคนที่ เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะเป็น Jack the Ripper ซึ่งนั่นก็คืออารอนโคมินสกี้นะครับ เขาเนี่ยเป็นช่างตัดผมชาวยิวครับ แล้วก็ใช้ชีวิต เอ่ออาศัยนะครับอยู่ในบริเวณไวท์แชปเปิลนั่นแหละนะครับ เขาเคยถูกพยานคนหนึ่งที่อ้างตัวนะครับ ว่าเคยเห็น Jack the Ripper เนี่ยว่าหน้าตาเหมือนกับอารอนนะครับ ซึ่ง เอ่อในภายหลังเนี่ยพยานคนนั้นก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ยตัวของอารอนโคมินสกี้เองเนี่ยก็มีอาการทางจิตนะทำให้ถูกส่งเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เสียชีวิตในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แน่นอนว่าการที่มีพยานชี้ตัวเขาเนี่ยทำให้ตำรวจต้องสนใจมองเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หนักแน่นพอที่สรุปว่าเขาเป็น Jack the Ripper ตัวจริง และอีกอย่างหนึ่งคือผมเข้าใจว่าอารอนโคมินสกี้ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์นะครับ ส่วนภายหลังเนี่ยหลังจากที่มีการพิสูจน์ว่า ดี เอ็น เอ ตรงกับของเขาแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีข้อมูลออกมาเพิ่มนะครับว่า การพิสูจน์ ดี เอ็น เอ นั้นมีข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่งทำให้ นั่นแปลว่าแม้จะมีความสามารถในการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เนี่ย ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าด้วยความเก่าของหลักฐานเนี่ยก็ทำให้ไม่สามารถระบุได้ว่า ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยจะเป็นของใคร แต่ว่านั่นไม่ใช่เอ่ออย่างเดียวที่เป็นหลักฐานที่โผล่ขึ้นมาทีหลังนะครับ เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนนะครับก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นเหลนนะครับของเซอร์จอห์นวิลเลียมนะครับ ซึ่งเคยมีชีวิตในช่วงเดียวกันกับ Jack the Ripper แล้วก็ได้มาพร้อมกับมีดหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งมีความยาว หก นิ้วนะครับ เป็นมีดผ่าตัดในสมัยนั้น ซึ่งลักษณะของมีดเนี่ยก็ตรงกับที่สันนิษฐานเอาไว้นะครับ ว่าเป็นมีดผ่าตัดยาว หก นิ้วนะครับ เท่าที่เขาสันนิษฐานกันเมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็นไปได้ว่ามีดเล่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาวุธที่ Jack the Ripper ใช้สังหารเหยื่อทั้งห้ารายของเขา นอกจากนั้นครับเซอร์จอห์นวิลเลียมเนี่ยยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญครับ ว่าจะเป็น Jack the Ripper หรือเปล่านะครับ โดยที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเซอร์จอห์นวิลเลียมครับได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นศัลยแพทย์นะครับ ประจำพระองค์ของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับแห่ง เอ่อสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งก็คืออังกฤษนั่นแหละนะครับ ว่าง่ายๆก็คือเซอร์วิลเลียมเนี่ยอ่าไม่ใช่เซอร์ จอห์นวิลเลียมนะครับ เป็นหมอผ่าตัดประจำตัวราชินีนั่นเอง ซึ่งด้วยความสามารถของเขาเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องทีเดียวนะ เพราะว่าเราเราก็รู้กันนะครับว่า Jack The Ripper เนี่ยมีความสามารถ เอ่อมีความรู้นะครับทางด้านการแพทย์อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เซอร์จอห์นวิลเลียมเนี่ยถือว่าเป็นหมอผ่าตัดที่เก่งมากในยุคนั้นๆนะครับ เขาได้ทำการทำแท้งให้กับผู้หญิงเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็นั่นทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ทำงานทั่วลอนดอนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุด้วย แล้วก็สถานที่ทำงานของเขาครับอยู่ที่ไวท์แชปเปิลซึ่ง ตรงกับจุดที่เหยื่อทั้งห้ารายอยู่ด้วยครับ ในข้อมูลเนี่ยยังบอกอีกว่าเซอร์จอห์นวิลเลียมครับมีปมในใจนะครับ ก็คือภรรยาของเขาเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้นะครับ คิดว่านั่นอาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขา เล็งไปที่เหยื่อที่เป็นโสเภณีนะครับ นอกจากนี้ครับ สาม ปีก่อนที่จะเกิดเหตุครั้งแรกนะครับ เซอร์จอห์นวิลเลียมเนี่ยเคยทำแท้งให้กับแมรี่แอนนิโคลนะครับ ซึ่งเป็นเหยื่อรายแรกของ Jack The Ripper ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยอยู่ในบันทึกทางการแพทย์ของเซอร์จอห์นวิลเลียมเองนะครับ แต่ว่าในสมุดบันทึกเล่มนี้เนี่ยก็มีหลายหน้าที่ถูกฉีกออกไปนะครับ เพราะงั้นก็ เอ่อเป็นแค่หนึ่งข้อมูลนะครับที่เพิ่มขึ้นมา แต่นั่นก็หมายความว่าจนถึงปัจจุบันนะครับเกือบจะ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถระบุได้เลยว่า Jack The Ripper เป็นใครนะครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีของเราจะดีขึ้นมากแล้วก็ตามเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ เพราะว่า เอ่อแม้แต่ผมเองที่เป็นคนเล่าผมยังรู้สึกแย่เลยที่ต้องมาเล่าเรื่องที่น่ากลัวขนาดนี้ที่เกิดขึ้นกับ คนอย่างเราๆครับมนุษย์เหมือนกันกับเราอะนะ โอเคนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้งสองเจ้านะครับ ร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านเสื้อทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะครับ แล้วก็ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวสยองขวัญเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ เป็นผลงานของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจละกัน เพราะว่าพวกเราเองก็จะได้มี เอ่อคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เคยฟังเสียงผมมาแล้วหรือว่าเพิ่ง เคยฟังเสียงผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งนี้ผมก็มีเรื่องผีมาฝากให้ฟังกันอีกเช่นเคยคราวนี้เรื่องผีที่ผมมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากเพื่อนผมเองครับ ก็ขอเท้าความก่อนนะครับว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยทำอาชีพเป็นมัณฑนากรครับมัณฑนากรเนี่ยคืออาชีพเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในนะฮะ ซึ่งคนที่ทำงานสายอาชีพนี้เนี่ยคงจะ ทราบกันอยู่แล้วว่างานสายอาชีพนี้บางทีเนี่ยอาจจะต้องออกไปต่างจังหวัดบ้างต้องไปนอนค้างต่างจังหวัดบ่อยๆก็เลยอาจจะทำให้มีโอกาสได้พบเจอเรื่องแปลกๆบ้างเป็นของธรรมดานะครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยครับเพื่อนผมได้มีโอกาสไปออก survey ไซต์งานแถวๆจังหวัดลำปางครับทริปนี้มีเพื่อนร่วมทางทั้งหมดสี่คนครับคือมีเพื่อนผมเจ้านายแล้วก็รุ่นน้องอีกสองคนเป็นผู้ชายสองคนครับส่วนเพื่อนผมกับเจ้านายเนี่ยเป็นผู้หญิงครับผม เมื่อเดินทางถึงจังหวัดลำปางแล้วมันก็เริ่มเย็นแล้วครับโดยการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้จองโรงแรมไปด้วยนะฮะเมื่อไปถึงเนี่ยเจ้านายเขาก็มีความคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราหาที่พักโดยใช้แอปเอาละกันเขาก็เปิดดูแอปนะครับจนได้ที่พักมาที่หาได้เนี่ยมันเป็นบ้านพักอุทยานแห่งชาติครับเอาเป็นว่าอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางละกันเมื่อเดินทางถึงตัวอุทยานนะครับก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆและสักสี่โมงนะครับผมทุกคนก็เข้าไป จองห้องพักนะครับแล้วก็ขนของเข้าห้องพักกัน ผมขออธิบายถึงลักษณะห้องพักก่อนละกันครับเพื่อนๆที่เคยไปพักตามอุทยานแห่งชาตินะฮะ ลักษณะบ้านพักของอุทยานเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่ คล้ายคลึงกันทุกที่นะครับคือลักษณะก็คือด้านหน้าเนี่ย จะเป็นระเบียงไม้ครับจากระเบียงไม้เนี่ยจะมีประตูทางเข้าไปสู่ ห้องนั่งเล่นครับผมซึ่งห้องนั่งเล่นเนี่ยถ้าหากว่าเดินเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะเจอกับห้องนอนหนึ่ง และถ้าหากเดินเลี้ยวขวาเนี่ยจะเจอกับห้องนอนสอง และในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องครับผมซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะสามารถเดินต่อกับ ห้องนอนสองได้ครับก็คือห้องนอนสองเนี่ยจะลักษณะจะเหมือนกับมีห้องน้ำในตัวนะครับ เมื่อทุกคนเดินทางเข้าไปถึงห้องพักกันแล้วนะครับก็ต่างคนต่างก็เลือกห้องของตัวเองนะครับพวกผู้หญิงก็คือเพื่อนผมกับเจ้านายเขาเนี่ยก็ขอนอนทางห้องฝั่งที่ติดห้องน้ำละกัน เขาจะได้ใช้ห้องน้ำได้สะดวกนะครับส่วน รุ่นน้องผู้ชายทั้งสองคนก็ได้อยู่ห้อง ทางฝั่งซ้ายไปก็คือเป็นห้องที่ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เมื่อทุกคนจัดสัมภาระเสร็จแล้วเนี่ยรุ่นน้องผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน เมื่อเข้าห้องน้ำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่า ห้องน้ำเนี่ยน้ำไม่ไหลนี่เพื่อนผมก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับแหมจองห้องพักแล้วน้ำใช้ไม่ได้ก็เลยโทรไปต่อว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ว่าเห็นว่ามันเย็นมากแล้วจะเรียกคนมาซ่อมหรือมาดูเนี่ยก็คงจะไม่ได้การก็เลยบอกให้ทางกลุ่มเพื่อนๆผมเนี่ยลงไปใช้ห้องน้ำของทางบ้านพักของเจ้าหน้าที่กันนะครับ บ้านพักเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากบ้านพักของเพื่อนผมไกลทีเดียวครับก็อยู่สักประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับผมโดยที่ต้องเดินลงเนินเขาไปนะครับ เมื่อทุกคนจัดการธุระส่วนตัวกันเรียบร้อยเนี่ยทุกคนก็พากันเดินขึ้นเนินเขากลับบ้านพักกันนะครับ แต่ระหว่างที่เดินขึ้นเนินเขากลับบ้านพักเนี่ยเพื่อนผมมีความรู้สึกแปลกๆครับ รู้สึกเหมือนกับมีอะไรสักอย่างมองเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึก เอะใจอะไรเป็นพิเศษ เมื่อกลับมาถึงห้องพักเวลาผ่านไปสักพักนึงครับก็เริ่มมืดแล้วครับสักประมาณสองทุ่มได้ พวกเพื่อนๆผมกับเจ้านายเนี่ยเขาก็ก็ทำกิจกรรมเหมือนกับตอนไปอยู่บ้านพักไปท่องเที่ยวนั่นแหละครับดูทีวีเล่นไพ่อะไรไป เจ้านายของเพื่อนผมเนี่ยเกิดมีความรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันก็วังเวงน่ากลัวนะครับเป็นบ้านพักเดี่ยวกลางป่ากลางเขาเนี่ย ก็ทำให้เจ้านายเขารู้สึกกลัวขึ้นมา จะทำยังไงดีก็ก็ใช้อำนาจของเจ้านายนี่แหละครับ สั่งให้เพื่อนผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำด้วย ลักษณะนะครับก็คือเจ้านายเขาเนี่ยก็นั่งส้วมนะครับส่วนเพื่อนผมเนี่ยก็หันหน้าออกประตูอยู่ในห้องน้ำนะครับระหว่างที่เจ้านายเขาเนี่ยกำลังทำธุระอยู่ ก็เกิดมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากในป่าครับ เสียงเหมือนเป็นคนเหยียบใบไม้ครับเสียงดังแกรบแกรบ แกรบเข้ามาใกล้ๆกับห้องน้ำเมื่อเสียงนั้นมาถึงห้องน้ำแล้วเนี่ยเสียงก็เงียบไป แล้วก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาครับ พูดว่า พี่คะช่วยหนูด้วย ทุกคนในห้องน้ำได้ยินกันหมดเลยครับ ทั้งเพื่อนผมและเจ้านายก็ต่างก็เงียบกันไป สักพักหนึ่งเจ้านายก็พูดขึ้นมาครับ เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนผมก็พูดกลับไปครับกบความกลัวว่า คงเป็นเสียงทีวีค่ะ เมื่อเพื่อนผมกับเจ้านายพากันออกมาจากห้องน้ำแล้วเนี่ยก็พากันจูงมือเดินเข้าไปในห้องนอนทางฝั่งที่ไม่ติดห้องน้ำนะครับ เมื่อเข้าไปในห้องเนี่ยก็พบว่าไอ้ลูกน้องผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับก็ เข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วก็เหมือนจะเข้ามานอนนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องเนี่ยให้กับรุ่นน้องผู้ชายฟังนะครับ รุ่นน้องผู้ชายได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยครับว่าจริงๆเนี่ยเมื่อตอนเย็นที่เขาเข้าห้องน้ำไปแล้วน้ำใช้ไม่ได้เนี่ยครับเขายินเสียงอะไรบางอย่างเนี่ยกุกกักกุกกักอยู่ในห้องน้ำแต่เขาก็ไม่ได้เล่าให้ทาง ไอ้เจ้านายกับเพื่อนผมฟังนะครับได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเจ้านายกับเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่กล้าไปนอนในห้องที่ติดห้องน้ำละ ก็เลยคุยกันครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีจะไปหยิบหมอนเองก็ไม่กล้าเพราะว่าต้องเอาเครื่องนอนมานอนที่ห้องนี้กัน ก็ ปิ๊งไอเดียเลยครับก็เลยไปสั่งให้เจ้าไอ้คนที่มาดูเรื่องเนี่ยที่นั่งดูทีวีอยู่ข้างนอกเนี่ย ช่วยไป หยิบพวกเครื่องนอนหมอนมุ้งมาให้หน่อย เมื่อรุ่นน้องคนนั้นไปหยิบพวกอุปกรณ์เครื่องนอนอะไรมาแล้วเนี่ยก็นึกภาพนะครับ เขาเนี่ยก็เปิดประตูกำลังจะส่งพวกเครื่องนอนอะไรให้กับเพื่อนผมกับเจ้านายนะครับ ทีนี้เนี่ยพอประตูเปิดออกเนี่ยเขาก็เห็นว่าเพื่อนเขาเนี่ยเพื่อนผู้ชายเนี่ยกับเจ้านายแล้วก็เพื่อนของผมเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในห้องนอนกันหมดแล้ว เขาก็ตกใจขึ้นมาเลยครับ เขาพูดว่า อ้าว พวกพี่ไม่อยู่ในห้องน้ำกันหรอกเหรอ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนอยู่ในห้องน้ำนะ แค่พูดจบประโยคนี้เท่านั้นนะครับ มีเสียง ดังมาจากทางประตูครับ พูดว่า พี่คะ เปิดประตูให้หนูหน่อย ได้ยินเท่านั้นนะครับ ทั้งเพื่อนผมและเจ้านายเนี่ยก็พากันฉุดตัวรุ่นน้องคนนี้เนี่ยเข้ามาในห้อง เสร็จแล้วก็เงียบเลยครับ ทุกคนต่างเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรครับ เพราะว่าถ้าหากว่า เคยฟังเรื่องราวประเภทนี้มาบ้างนะครับ เขาว่ากันว่าถ้ามีเสียงเรียกตอนกลางคืนเนี่ยห้ามทัก ในขณะนั้นเนี่ยก็มีลูกน้องใจกล้าคนหนึ่งครับ รู้สึกว่า ถ้าหากว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ยจะทำยังไง เขาก็เลยเดินออกไปดูที่ประตูหน้าบ้านครับ แต่ว่าเมื่อมองไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนจริงๆครับ ไม่มีใครเลย เขาก็ล็อกประตูหน้าบ้านครับ แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้ามารวมกลุ่มกันอยู่ในห้อง เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในห้องกันนะครับ ทุกคนเงียบหมดเลยครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ ภายนอกเนี่ยทั้งๆที่อยู่กลางป่าแท้ๆ กลับเงียบสงัดเลยครับ จนได้ยินเสียงรอบๆตัวได้อย่างชัดเจน เมื่อทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ เสียงที่ กลุ่มเพื่อนผมได้ยินเนี่ย มันคือเสียงคนเดินครับ เสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้งไปรอบๆบ้านพัก แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือเสียงเดินเนี่ย เดี๋ยวเหมือนกับเดินเป็นคนเดินบ้าง เดี๋ยวเหมือนสัตว์เดินบ้าง คือเสียงเหมือนสัตว์สี่เท้านะครับ เสียงนั้นเนี่ยบางทีก็เดินขึ้นมาบนชานเรือน แล้วก็เป็นเสียงเหมือนกับใครเนี่ยพยายามจะเปิดลูกบิด แต่เพื่อนๆลองคิดภาพดูนะครับ มันเหมือนกับสัตว์ที่พยายามเอาอุ้งเท้าเนี่ย ไปยันกับลูกบิดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถจับลูกบิดหมุนได้ เสียงก็ดังครอกแครกครอกแครกอยู่หน้าประตู ทุกคนต่างก็ลุ้นว่า เจ้าของเสียงประหลาดเสียงนี้เนี่ยจะสามารถเข้ามาในบ้านพักได้หรือเปล่า เหตุการณ์นี้ดำเนินไปหลายชั่วโมงเลยครับ จน พวกเพื่อนๆผมเนี่ยคิดไอเดียออก ก็คือต่างคนต่างก็มีมือถือกันอยู่แล้วเนี่ย อยากจะคุยกันก็พิมพ์คุยกันในมือถือเลยละกัน และมีคำพูด คำหนึ่งครับที่เพื่อนเขาพิมพ์มา แล้วทุกคนเห็นพ้องต้องกันครับ เป็นพยางค์เดียวเลยครับว่าเสือ เหตุการณ์ ก็ดำเนินไปจนเช้าเลยครับผม ถึงช่วงเวลาประมาณสักตีห้าเนี่ย เสียงมันก็เงียบไป แล้วพอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย ทุกคนต่างก็พากันเก็บข้าวเก็บของออกมาจากบ้านพักเลยครับ ซึ่งระหว่างที่ คืนกุญแจกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ทางเพื่อนผมเนี่ยก็ได้ถามกับทางเจ้าหน้าที่แล้วครับว่า เอ๊ะ ที่นี่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อะไร แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่พอจะเป็นคำตอบที่ พวกเพื่อนๆผมพอใจได้นะครับก็คือการเอาคำว่าเสือเนี่ย ไปเสิร์ชพร้อมกับชื่ออุทยานนะครับ ปรากฏว่ามีข่าวข่าวหนึ่งครับเด้งขึ้นมาเลยครับถ้าหากว่าเพื่อนๆลองเสิร์ชอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเจอข่าวนี้เหมือนกันครับผม เป็นข่าวเกี่ยวกับ เสือที่ บุกกินปศุสัตว์ของชาวบ้านนะครับตามเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าเสือตัวนี้เนี่ยกิน วัวของชาวบ้านเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับ สี่สิบตัวครับผม อ่าโดยที่ กัดแทะเป็นซากเนี่ยยี่สิบตัวส่วนอีกยี่สิบตัวเนี่ยหายไปครับผมคือถ้าเป็นเสือจริงๆเนี่ยคงเป็นเสือชูชกกันนะครับเพราะมันมันดูกินเยอะมากเลยนะฮะอ่าก็ทำให้ เพื่อนๆเชื่อว่ามีเสือปีศาจเนี่ยอยู่ใน ป่าแห่งนี้ หรือที่ เราเราเรียกกันว่าเสือสมิงนี่แหละครับขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกคนที่ฟังมาถึงตรงจุดนี้ สวัสดีครับ